ที่ปทุมธานีกันบ้างนะครับตำรวจไปจับกุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้นะครับก่อเหตุข่มขืนลูกเลี้ยงวัย สิบสาม ปีโดยพ่อเลี้ยงรายนี้เขาอ้างบอกว่าลูกเลี้ยงอ่ะสมยอมเขาเองครับ จากกรณีที่แม่ของเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีนะครับไปร้องเรียนยังมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะครับบอกว่าลูกสาวของเธออายุ สิบสาม ปีถูกพ่อเลี้ยงข่มขืนกระทำชำเราเหตุเกิดภายในวัดแห่งหนึ่งครับที่ตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีต่อมานางปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาเพื่อเด็กและสตรีก็ประสานงานมาที่พันตำรวจเอกจักริดโฉสูงเนินนะครับผู้กำกับการสภ.หนองเสือจนสามารถจับกุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้ได้นะครับ หลังจากจับกุมตัวมาได้พ่อเลี้ยงรายนี้ให้การรับสารภาพครับว่าเขาเนี่ยกระทำชำเราลูกเลี้ยงจริงแต่ที่ลงมือทำลงไปเพราะลูกเลี้ยงยินยอมและเต็มใจครับ
ทำไมถึงทำอ่ะ
ก็
ฮะ
มัน
เพราะอะไร
มันยั่วไง
ฮะ
คือมันมาคุกเคล้ากับเราแล้วมัน
อ๋อเด็กมันคุกเขากับเราเรามีอารมณ์
ใช่
รู้ว่ามันผิดเนี่ย
ก็
ฮะ ยอมชดใช้กรรมไป นะถูกดำเนินคดีอืม เราคบกับแม่เขามานานยัง
ประมาณสามปี
สามปีอืม
ประมาณประมาณ
แล้วทำไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
หกครั้ง
ฮะ
หกครั้ง
หกครั้งแล้วเด็กสมยอมหรือว่าเรา
ก็สมยอมมันเหมือนสมยอมอ่ะก็คือเขาไม่ร้องไม่ได้อะไรเลยก็
อืม อืม
เอาเราไปหลอกเขาไหมเหรอเวลาซื้อมือถือให้อ่ะ
อันนี้มันครั้งสุดท้าย
ฮะ
แล้วปกติเราทำงานอะไรอ่ะ
ก่อสร้าง
ทำไมถึงทำ
นี่ฮะพ่อเลี้ยงบอกว่าเด็กสมยอมเขาก็เลยทำแบบนี้นะครับส่วนทางด้านแม่ของเด็กหญิงอายุ สิบสาม ปีที่ถูกข่มขืนเนี่ยเธอเปิดเผยแบบนี้ครับว่าเธออยู่กินเป็นสามีภรรยากับพ่อเลี้ยงรายนี้มา สาม ปีแบบไม่จดทะเบียนสมรสนะครับก่อนเกิดเหตุประมาณเดือนธันวาคมปี หกสอง ที่ผ่านมาเนี่ยมาทำงานก่อสร้างที่วัดแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหนองเสือลูกสาวอายุ สิบสาม ปีคนนี้ก็มาอาศัยอยู่ด้วยระหว่างที่มาพักอยู่แคมป์คนงานเนี่ยปรากฏว่าพ่อเลี้ยงรายนี้แอบมีเพศสัมพันธ์กับลูกเลี้ยงวัย สิบสาม ปีเรื่อยมาและทุกครั้งพ่อเลี้ยงเนี่ยให้ลูกสาวกินยาคุมกำเนิดมาตลอดนะครับโดยที่ผู้เป็นแม่ไม่ระแคะระคายไม่รู้มาก่อนหลังจากนั้น สามสิบ มีนาคมปีนี้นะครับสามีก็คือพ่อเลี้ยงเนี่ยก็มีเพศสัมพันธ์กับลูกเลี้ยงอีกแล้วก็ซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ให้กับลูกเลี้ยงด้วยเรื่องมาแดงตรงนี้ครับเพราะว่าลูกเลี้ยงเนี่ยไปหาป้าซึ่งป้าเป็นพี่สาวของแม่นะฮะที่กรุงเทพป้าก็ถามน้องวัยสิบสามว่าน้องเนี่ยได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มาจากไหนเพราะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะหาซื้อมาได้ด้วยตัวเองนะครับพอถามไปถามมานะฮะลูกสาววัยสิบสามก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังก็เลยพาไปร้องเรียนกับคุณปวีณาสุดท้ายตำรวจก็สามารถจับกุมตัวพ่อเลี้ยงรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะครับ